สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มีตัวอย่างนะคะที่ เตรียมแพ็คนะคะส่งลูกค้านะคะนำมาฝากกันนะคะก็สำหรับในคลิปนี้จะมีทั้งดินสอแล้วก็ปากกานะคะแล้วก็ gift set ด้วยเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะสำหรับปากกาด้ามนี้นะคะเป็นด้ามหายากมากๆเลยนะคะก็เป็น Cross Century ทอง สิบ เค นะคะตอนนี้ก็แต่ละแบรนด์เลิกใกล้จะเลิกผลิตตัวด้ามทองมาแล้วนะคะเพราะว่าต้นทุนค่อนข้างสูงมากๆนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัว Cross ทองนะคะ อ่า จะประมาณนี้นะคะ เวลาเราทำชื่อก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน สวยงามนะคะรุ่นนี้พวกนี้ก็คือ เวลาเราใช้ไปเนี่ยเราก็ทำความสะอาดเช็ดนะคะก็จะเงา เหมือนเดิมเลยนะคะตัวนี้ Cross Century ตัวด้ามลูกลื่นนะคะก็สามารถเปลี่ยนหมึกใช้หมึกได้ปกติเลยนะคะจะเปลี่ยนเป็นสีดำหรือว่าสีน้ำเงิน ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด สามารถทำได้นะคะตัวถัดมาก็จะเป็นตัวดินสอ Rotring นะคะสำหรับตัวนี้ดินสอ Rotring วันนี้เรามีให้ชมสองรุ่นนะคะตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่นะคะตัวด้ามจะใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว Rotring ทรี in วัน นะคะ หกร้อย ทรี in วัน ซึ่งกำลังเป็นยอดนิยมเลยนะคะตอนนี้รุ่นนี้คือจะมีทั้งดินสอนะคะปากกานะคะหมึกดำแล้วก็หมึกแดงนะคะ มีมา คราวนี้เวลาเราเปลี่ยนหมึกเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะคือมันจะมีช่องให้เราใส่ปากกาสองดินสอหนึ่งนะคะบางคนอาจจะไม่ใช้ปากกาดำนะคะต้องการเป็นปากกาหมึกน้ำเงินเราก็สามารถซื้อหมึกน้ำเงินเปลี่ยนใส่ได้นะคะตัวนี้เป็น Rotring ทรี in วัน น้ำหนักกำลังพอดีนะคะสำหรับใครที่มองหาปากกาพวกมัลติฟังก์ชันนะคะตัวนี้ขายดีมากแล้วก็นิยมมากทำออกมามีสีดำแล้วก็สีเงินนะคะวัสดุค่อนข้างดูดีมากๆเลยเราก็สามารถที่จะทำชื่อได้นะคะ นี่ อ่า ค่ะก็หมุนได้ปกติ ตัวถัดมานะคะตัวนี้จะเป็นตัวเบากว่าเดิมนะคะแล้วก็ตัวด้ามเนี่ยจะเป็นตัวทรงผอมกว่าอันนี้ลองเปรียบเทียบดูได้นะคะตัวนี้เป็นดินสออย่างเดียวนะคะ Rotring หกร้อยอ่าตัวนี้จะเป็น ทรี in วัน นะคะความใหญ่ก็จะแตกต่างกันน้ำหนักค่อนข้างต่างกันเดี๋ยวเราลองวัดดูก็ได้นะคะว่า น้ำหนักของตัวด้ามนะคะ ตัว ทรี in วัน จะหนักกว่าเยอะไหมนะคะเดี๋ยวลองมาดูสำหรับตัวนี้เป็นตัว Rotring หกร้อย จะอยู่ประมาณ ยี่สิบสองจุดห้า กรัมประมาณนี้นะคะสำหรับ ทรี in วัน นะคะโอ้ สามสิบสองจุดสี่เก้า สามสิบสองจุดห้า เลยนะคะต่างกันค่อนข้างเยอะเลย อ่า ประมาณ สิบ กรัมนะคะ น้ำหนักต่างกัน ก็สองรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นยอดนิยมเลย ตัวนี้ อ่า เป็นดินสออย่างเดียวนะคะ ก็มีทั้ง หกร้อย ที่เป็น ศูนย์จุดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ เวลาที่เราใส่ก็ใส่เป็น อ่า ไส้ดินสอตามขนาดที่เขาระบุมาได้เลยนะคะ นี่ อันนี้เวลาเราพับเก็บนะคะ หัวจะไม่ยื่นออกมา ตัวนี้อาจจะมียื่นเป็นดินสอออกมานะคะ อันนี้ก็ความแตกต่างของสองตัวนี้ ตัวถัดมานะคะ ก็จะเป็นตัวปากกาแบรนด์ Pentel นะคะ สำหรับตัวรุ่นนี้เป็น Pentel ลูกลื่นนะคะ ด้ามโลหะ มีอยู่ด้วยกันหลายสีนะคะ วันนี้เรามีมาให้ชม สาม สี ก็จะเป็นตัวสีออกงาช้าง สีชมพู แล้วก็ตัวสีดำนะคะ เป็นอะไหล่สีเงินทั้งหมดนะคะ ก็สามารถที่จะทำชื่อได้เลยประมาณนี้ จะเป็นตัวนามสกุลย่อนามสกุลเต็มนะคะ หรือว่า อ่า ชื่อที่เป็นพวกชื่อ นิคเนม หรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้หมดเลยนะคะ ฟอนต์ก็สามารถเลือกได้นะคะ แตกต่างกันแล้วแต่ความชอบนะคะ ตัวถัดมาก็จะเป็นแบรนด์ Parker บ้างนะคะ สำหรับ Parker ตัวนี้นะคะ วันนี้เรามาให้ชมเป็นตัว Parker Gift Set ตัวนี้จะเป็นตัวเซตกล่องของขวัญนะคะ มาพร้อมชุดแบบนี้เลย อ่า ก็เป็นตัวชุดพิเศษของเขานะคะ ในเซตจะเป็นปากการุ่น Vector นะคะ ตัว Vector รุ่นนี้เป็น Vector Aurora นะคะ ก็จะมีปากกาออกโทนสีม่วงนะคะ ไล่เฉด นี้ในเซตก็จะมีให้มาหลายอย่างนะคะ รุ่นนี้สามารถที่จะใช้เป็นตัวปากกาหัวคอแรงได้ด้วย แล้วก็ Rollerball ได้ด้วย พร้อมซองหนังนะคะ นี้ เดี๋ยวเราลองมาดู ลักษณะของตัวด้ามนะคะ สีจะเป็นไล่เฉดแบบนี้นะคะ มีโลโก้ Parker ติดอยู่ สามารถที่จะเลเซอร์ได้นะคะ นี้เราเปิดหัวออกมา อ่า ตัวนี้ก็จะมีหัวเนี่ย เขาจะมีตัวหัวปากกาคอแรงให้หนึ่ง หนึ่งหัวนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นปากกาหัว Rollerball ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีตัวไส้น้ำหมึกของตัว Rollerball มาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนดูตรงนี้ นี้ในด้ามเนี่ย เวลาที่เราจะใช้เป็นหัวคอแรงตัวนี้นะคะ นอกจากตัวที่เขาแถมหมึกมาให้หนึ่งกล่อง เขายังแถมตัวลูกสูบให้ด้วย ลูกสูบนี้ถ้าเกิดเราจะใช้นะคะ ก็ใช้กับพวกหมึกที่เป็นขวดน้ำนะคะ ก็สามารถสูบหมึกได้ ถ้าเกิดเราไม่สะดวกนะคะ เราถอดตัวนี้เก็บไว้นะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะใช้หมึกหนึ่งกล่องที่เขาแถมมาให้ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะมาเป็นตัวห้าหลอดนะคะ เป็นตัวหมึกหลอดสำเร็จเลย หมึกสำเร็จสามารถแกะใส่ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองดู อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะหมุนนะคะ พอหมุนให้มันเข้าล็อกมันจะเจาะพอดีนะคะ แล้วเราก็ใส่ตัว ตัวแท่งของของเขาลงไปนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นปากกาหัวคอแรงนะคะ นี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะใช้ให้เป็นปากกาหัว Rollerball นะคะ เราก็ใส่หมึก Rollerball ลงไปกับตัวปลอกของ Rollerball นะคะ นี้เวลาที่เราหมุน อ่า ก็จะได้เป็นตัวปากกาหัว Rollerball นะคะ แบบนี้ เพราะฉะนั้นเซตนี้นะคะ จะใช้ปากกาได้หัวทั้งสองแบบนะคะ นอกจากตัวหัวปากกาสองแบบแล้วนะคะ ยังแถมหมึกมาให้ด้วย ก็คือได้หมึก Rollerball หนึ่งแท่งนะคะ แล้วก็ได้ตัวกล่องนะคะ สำหรับตัวหมึกสูบ อ่า เขาเรียกว่าหมึกหลอดสำเร็จเนาะ สีดำนะคะ ให้มาอีกห้าแท่งนะคะ สำหรับตัวนี้ก็สามารถคุ้มมากๆเลยค่ะ ชุดนี้ แล้วก็แถมตัวซองหนังด้วย อ่า นี้ตัวพวกหลอดหรือพวกหมึกนะคะ เราสามารถที่จะซื้อเปลี่ยนเป็นพวกสีน้ำเงินได้นะคะ ตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไร ก็บางคนใช้ อ่า เป็นตัวน้ำหมึกสีน้ำเงิน นี่เราก็เก็บนะคะ โอเค สำหรับตัวนี้ ซองหนังที่เขาให้มานะคะ ก็จะเป็นตัวแบบประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะใส่ได้ทั้งหมด สาม ด้ามเลยนะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานกับตัวรุ่นอื่นที่เราเคยมีอยู่ได้นะคะ ตัวนี้ อ่า คุ้มมากๆนะคะ เซตตัวนี้ก็มันเป็นเซตพิเศษนะคะ ซึ่ง อ่า หมดแล้วก็ไม่มีทำเพิ่มนะคะ Parker ส่วนใหญ่เขาจะมีตัวรุ่นพิเศษมาในแต่ละปีก็จะมีว่ารุ่นไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นรุ่นที่มาของ อ่า ปลายปี สองสอง เนาะ แล้วก็ ของก็มีมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ อันนี้สำหรับตัวชุดนี้ก็มาเป็นกล่องแบบนี้เลย สวยงามนะคะสำหรับตัวถัดไปนะคะ อ่า เรามาดูตัวเซตบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเซต ไอ เอ็ม นะคะ ซึ่งปกติเนี่ยขายเป็นทั้งตัวลูกลื่นแยกด้ามนะคะ Rollerball นะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งไปเป็นของขวัญที่ระลึกนะคะ ก็สั่งเป็นคู่ก็คือทั้งมาทั้งชุดแบบนี้เลยนะคะ โดยที่ทำเป็นชื่อภาษาไทยหนึ่งด้าม ภาษาอังกฤษหนึ่งด้ามนะคะ อันนี้เราก็ดีไซน์กันขึ้นมาได้ ไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องเป็นชื่อเหมือนกันทั้งสองด้ามนะคะ สำหรับตัวนี้ตัวถัดมานะคะ ก็จะเป็นตัว Parker Vector นะคะ รุ่นนี้ทำออกมาค่อนข้างขายดีแล้วก็นิยมนะคะ น้ำหนักเบาแล้วก็เป็นหัวคอแรงที่ราคาเริ่มต้นถูกสุดของสำหรับตัวแบรนด์ Parker นะคะ เฉดนี้มาด้วยกันมีทั้งหมด ห้า สีนะคะ ก็สวยทุกสีนะคะ แล้วก็สีดำก็ยังเป็นสียอดนิยมเช่นเดียวกัน ตัวนี้นะคะก็สามารถใช้กับทั้งหลอด เอ่อ หลอดสำเร็จแล้วก็ตัวลูกสูบได้ แต่ว่าตัวรุ่นนี้นะคะ อ่า เขา ให้มาเป็นแบบนี้นะคะ สามารถเวลาใส่ลงไปได้ เขาไม่ได้แถมตัวลูกสูบมาให้นะคะสำหรับตัวรุ่นนี้ โอเค อ่า ตัวถัดไปนะคะ ก็จะเป็นตัว Parker Jotter ลูกลื่นนะคะ ตัวนี้จะมาเป็นสแตนเลสทั้งด้ามนะคะ ก็สามารถทำชื่อได้ทั้งจุดที่เป็นตัวข้อต่อข้างบนแล้วก็ตัวข้างล่างนะคะ แหนบก็มีทั้งสีเงินแล้วก็สีทองนะคะ ตัวนี้เป็นสแตนเลสทั้งด้ามทั้งสีเงินทั้งด้ามนะคะ สำหรับตัวนี้จะเป็นตัวสีออกน้ำเงิน ตัวนี้เขาเรียกว่าสี Royal Blue นะคะ ก็เป็นน้ำเงินโทนเข้ม ค่อนข้างที่จะสวยงามนะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็มีรุ่นให้ชมตามนี้เลย สำหรับใครที่ต้องการนะคะ ของขวัญสามารถสอบถามทักแอดมินเพิ่มเติมได้ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok ไอ จี นะคะ Facebook นะคะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ